สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress โดยผ่านระบบ cPanel ของผู้ให้เช่าบริการโฮสต์นะครับ หลังจากที่เราเช่าใช้บริการโฮสติ้งจากผู้ให้บริการต่างๆแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะได้มาก็คือ User และ Password สำหรับเข้าไปยังเว็บไซต์ เข้าไปยังระบบ cPanel นะครับ บางโฮสต์อาจจะเป็นระบบ Direct Admin ซึ่งก็จะมีรูปแบบการใช้งานที่ไม่แตกต่างกันมากนัก ในที่นี้นี่จะนำเสนอในเรื่องของระบบ cPanel นะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนี้นะครับ ให้เราเข้าไปยังระบบ cPanel ที่ผู้ให้เช่าบริการส่งให้เรานะครับ ระบบ cPanel จะมีหน้าต่างที่แตกต่างจากระบบ Direct Admin บ้างนะครับ ก็จะเป็นการแตกต่างในเรื่องของการแสดงหน้าต่างหน้าตารูปแบบเมนูต่างๆนะครับ ส่วนเนื้อหาส่วนข้อมูล ส่วนชื่อเมนูแล้วก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันนักนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นหนึ่งระบบอีเมลนะครับ ซึ่งเวลาเราเช่าใช้โฮสต์และโดเมนโดเมนเราก็สามารถที่จะตั้งอีเมลเป็นเป็นเว็บไซต์ของเราได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเช่าใช้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นส่วนระบบบริหารจัดการเกี่ยวกับไฟล์นะครับ การอัปโหลดไฟล์ การลบไฟล์ การตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดก็ติดต่อจากผู้ให้บริการนะครับ ในที่นี้จะไม่ไม่ขอขอไม่นำรายละเอียดมาแสดงในตรงนี้ ส่วนที่สองเอ้ยส่วนถัดมานะครับ คือส่วนที่มีความสำคัญนะครับ ก็คือการกำหนดค่า Database นะครับ ค่า Database ถัดมาก็คือการกำหนดโดเมนนะครับ การสร้าง ซับโดเมน การอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราไม่ไม่ค่อยได้ได้ใช้กันนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะมีซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์สำหรับการสร้างเว็บไซต์นะครับ ส่วน อื่นเดี๋ยวเราเราค่อยไป ไปศึกษากันเอาเอง บางเว็บไซต์ก็จะมีระบบที่ ไม่ ใช้ ซี เอ็ม เอส นะครับ ไม่ใช้ ซี เอ็ม เอส ก็จะเป็นระบบของการสร้าง เว็บไซต์แบบ Builder นะครับ เป็นรูปแบบมาให้นะครับ นี่คือ ภาพรวมคร่าวๆ ของระบบ cPanel นะครับ ทีนี้ ถ้า เราเช่าใช้ host ซึ่งเขาทำมาเป็นรองรับ โปรแกรม WordPress นะครับ แรกสุด เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเจอเมนูเมนู WordPress ทันทีนะครับ มาดู ตรงนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับ แพ็กเกจที่เราเช่าใช้ ครับ ด้านล่างที่ ได้พูดไปแล้วก็คือ ซอฟต์แวร์ต่างๆที่จะใช้ นะครับ ซอฟต์แวร์ต่างๆที่จะใช้ที่เราจะไปแต่งตั้งค่ากัน แล้วก็มีโปรแกรมต่างๆที่เป็น ซี เอ็ม เอส ไว้ให้ นะครับ ในที่นี้จะนำเสนอในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรม WordPress หรือ ซี เอ็ม เอส ที่มีชื่อว่า WordPress ซึ่งได้รับความนิยมกัน มากนะครับ ได้รับความนิยมกันมาก ในประเทศไทยเราก็จะมีกลุ่มมีชุมชนที่ ทำงานเกี่ยวกับ WordPress อย่างเข้มแข็งนะครับ มีทั้งผู้ที่ ทำเทมเพลตทำทีมนะครับ มีคณะทำงานที่คอยแปลภาษา ให้เป็นภาษาไทย ซึ่งถือว่ามีการใช้กันแพร่หลายมากในประเทศไทยของเรา ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านไป ค้นคว้าศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม ในที่นี้จะนำเสนอวิธีการติดตั้ง ซี เอ็ม เอส WordPress ผ่านระบบ cPanel นะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ WordPress Manager หรือเราจะเลือก ตรงด้านล่างนี้ก็ได้ WordPress Manager ครับ คลิกหนึ่งครั้ง ในหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างของการติดตั้ง ณ ที่นี้ ผมติดตั้งไปแล้ว นะครับ ติดตั้งไปแล้วเว็บหนึ่ง ครับ จะนำเสนอ การติดตั้งให้เห็นเป็นตัวอย่างอีกเว็บหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติแล้วตรงนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งเนี่ยก็จะไม่ปรากฏเว็บไซต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนการติดตั้งเริ่มต้นด้วยการคลิกตรงคำว่า install นะครับ คลิกคำว่า install นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาให้ แสดงให้เราดูจะเป็นรูปร่างเป็นยังไงเราคงไม่จำเป็นต้องไปดูนะครับ เรามาดูตรง ตรง install ก็แล้วกัน ในตรงจุดแรกก็คือการตั้งแบบ แบบ Quick Install ก็คือให้ระบบ cPanel ช่วยเราติดตั้งมันจะง่าย ระบบจะ กำหนด User Password ฐานข้อมูล ชื่อฐานข้อมูลชื่อ Data ให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เลือกเวอร์ชั่นที่ใหม่ล่าสุด ที่เสถียรที่สุด ในขณะนั้นมาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ มาดูกรอบแรกนะครับ กรอบแรก Choose Protocol ก็คือตรง เอช ที ที พี เอส colon backslash นะครับ ตรงที่เป็น เอช ที ที พี บางท่านอาจจะไม่มีตัว S อยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ให้ติดต่อผู้ ให้บริการนะครับ เพราะว่าในแต่ละผู้ให้บริการแล้วนี่จะ ทำเป็น เอช ที ที พี เอส ให้ฟรี หรือไม่อย่างไรนะครับ ทีนี้เราสามารถเลือกได้ว่า จะเป็น เอช ที ที พี colon slash slash หรือ เอช ที ที พี colon slash www หรือจะมี S อยู่ด้วย เราก็สามารถเลือกเอาว่าเราจะต้องการเราต้องการที่จะมี www ไหม หรือไม่ต้องการ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ แล้วแต่สะดวก ในช่องนี้ ก็จะขึ้นเป็นโดเมนของเรานะครับ ขึ้นเป็นโดเมนของเราโดยอัตโนมัติ ตามที่เรา เช่าใช้นะครับ ในที่นี้คือ learn to get dot net นะครับ เป็นโดเมนหลักของ ผมนะครับ ช่องถัดมานะครับ in directory นะครับ in directory ตรงนี้ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เราก็ลบออกนะครับ เราไม่ใส่อะไรเลย หมายความว่าเราจะติดตั้งลงไป ใน directory หลัก ของเรานะครับ พูดง่ายก็คือไม่ไม่ทำเป็น sub domain ไม่ทำเป็น sub domain นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะ ทำเป็น subdomain นะครับ ก็ สามารถระบุ subdomain ขึ้นมาได้เลยนะครับ ณ ที่นี้ ผม ขอ ติดตั้งแบบ subdomain นะครับ เพราะว่า โดเมนหลักผมติดตั้งไปแล้วนะครับ เราก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ที่เป็น subdomain ของเราเอ้ยไม่ใช่ subdomain เป็นโฟลเดอร์นะครับ ขออภัยพูดผิดที่ผ่านมา ตรงนี้คือโฟลเดอร์นะครับ ไม่ใช่ subdomain นะครับ เดี๋ยว เวลาจะไปปรากฏอยู่หน้าเว็บก็จะเป็น ตัวอย่างนะครับ learn to get dot net slash test web ถัดลงมานะครับ ถัดลงมา ตรง Site Setting นะครับ ก็คือชื่อเว็บของพวกเรา จะตั้งเป็นภาษาไทยหรือจะตั้งเป็น ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอตั้งให้สอดคล้องกับชื่อ โฟลเดอร์ก็แล้วกันนะครับ เป็น test web นะครับ Site Description ก็คือคำอธิบายของเว็บไซต์นะครับ เราก็กำหนดลงไปตามต้องการนะครับ จะเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ เป็นคำอธิบายเว็บไซต์ของพวกเรา ตรง Admin Username นะครับ ก็ชื่อ เข้าระบบ เว็บไซต์ที่เรากำลังจะสร้างนะครับ การเข้าระบบเว็บไซต์นี้ก็คือเข้าระบบในฐานะผู้จัดการ เว็บไซต์นะครับ เราจะตั้งเป็นแอดมินเลย ก็ได้ หรือเราจะตั้งชื่ออะไร ตามต้องการของเราได้เลย Admin Password นะครับ ก็คือกำหนด password ของแอดมิน ในในการเข้าบริหารจัดการเว็บไซต์นะครับ ในที่นี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นเว็บไซต์ตัวอย่างสำหรับการติดตั้งเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวเตือนว่า password ของแอดมิน จะมี เขาเรียกว่าจะมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ก็คือมีความปลอดภัยแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็สามารถเลือกตั้งค่า password ของเรา หรือว่า เราจะให้ระบบกำหนด password ให้เราเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวเลขยุ่งยากมากมาย เราต้องบันทึกเก็บไว้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น admin at learn together ก็คือ อีเมลนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้ใช้บริการอีเมล ของเว็บของเรานะครับ เราก็สามารถใช้อีเมล ตัวอื่นได้นะครับ จะเป็น Gmail เป็น Hotmail Outlook อะไรก็ได้นะครับในตรงนี้ ประโยชน์ของการกำหนดอีเมลตัวนี้ก็คือ เวลาเราจะแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราหรือเราอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเบื้องต้นในเว็บไซต์ของเรา ระบบก็จะแจ้งเตือนกลับมายังอีเมลที่เรากำหนดไว้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปตั้งค่านะครับส่วนท่านใดจะตั้งค่าเป็นภาษาไทย ก็ตั้งได้หรือเป็นภาษาอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเราอาจจะไป กำหนดค่าภายหลัง ในด้านหลังหลังบ้านของเว็บไซต์เราก็ได้ ครับ ตอนนี้เรา จะติดตั้งแบบ Quick นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมากำหนดตรงนี้ยัง Manage Plugin นะครับเราจะติดตั้งแพ็ค Plugin พวกนี้เพิ่มหรือไม่นะครับ เป็น Backup นะครับจะเป็น limit ของจำนวนครั้งการ ล็อกอิน เข้าใช้งานระบบ หรือเครื่องมือการ เขียนการพิมพ์นะครับ Classic Editor แบบเดิมๆนะครับเราจะติดตั้งเพิ่มเติม ก็ได้หรือไม่ติดตั้งก็ได้นะครับเพราะว่า ผมผมดูว่าระบบ WordPress ช่วงหลังๆมานี้มันจะมีระบบจัดการหลังบ้านให้เราอย่าง อย่างง่ายได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น theme template ที่ WordPress ที่ระบบเตรียมไว้ให้เรานะครับ ซึ่งเราเลือกก็ได้ไม่เลือกก็ได้นะครับเพราะเราเราจะติดตั้งแบบ แบบไว เสร็จแล้วเราก็ เออเกือบลืมไปตรงนี้ก็ ลงอีเมลของพวกเราเช่นเดียวกันให้มัน ตรงกันกับตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก install ได้เลยนะครับ จะใช้เวลา แป๊บเดียวนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ผู้ให้บริการ host ของเราด้วยขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ต ของเราด้วยนะครับ คลิก install นะครับ ระบบก็ กำลังทำการติดตั้งให้เรา เสร็จแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งมาให้เราทราบ ที่หน้า cPanel เลยนะครับ WordPress has been successfully installed ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูหน้าเว็บได้ที่ เอช ที ที พี เอส ที่เรากำหนดค่าตอนเริ่มต้น learn to get dot net slash testweb แล้วถ้าเราจะต้องเข้าไประบบจัดการหลังบ้านของเว็บไซต์ก็เป็น https colon backslash backslash learning learn to get net slash testweb slash wp admin นะครับ ถ้าเราตั้งที่ถ้าเราติดตั้งเว็บไซต์ที่ directory หลักนะครับ ก็คือไม่ไม่มีโฟลเดอร์ มันก็จะเป็น learn to get net slash แล้วก็ wp admin ตัวนี้จะเป็นลิงก์สำหรับการเข้าระบบเว็บไซต์ ซึ่งเป็นระบบหลังบ้านที่แอดมินจะต้องเข้าไปบริหารจัดการทั้งการเขียนบทความการแทรกสื่ออะไรต่างๆนะครับ ส่วนลิงก์แรก https colon backslash learn to get net slash testweb ก็คือการเข้าไปยังหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ นี่คือการติดตั้ง ซี เอ็ม เอส WordPress ผ่านระบบ cPanel ของผู้ให้บริการเว็บโฮสติ้งให้กับพวกเรานะครับ คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ ไว้คลิปหน้าเราจะมาเริ่มต้นการตั้งค่าการใช้งานเว็บไซต์ของเรา คลิปนี้สวัสดีครับ